สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬอยู่อำเภอยังไงนี่
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองอยู่ตำบลยังหน่อยเนาะ
ตำบลหนองเลิงครับ
ตำบลหนองเลิงบ้านยังครับนี่บ้านยังนี่
บ้านคลองเค็มครับ
บ้านวันนี้เอาปุ๋ยเม็ดมาส่งเพิ่นยี่สิบสองลูกนะครับไอ้ใส่ปุ๋ยน้ำน้ำผมมาจากชุดนะครับนี่
สี่ครับ สี่ครับ สี่ครับ
สี่ชุดแล้วนะครับใส่ชุดแรกเป็นยังไงแน่ครับ
ยางมันมาไหลเร็วขึ้นนะครับ
น้ำยางไหลเลี้ยวขึ้นตั้งแต่กี้เห็นเป็นยังไง
มัน มันเยิ้มซ่าครับ
ตอนนี้มันมันไหลซ่าแมันบ่
ครับ บ่ บ่ค่อยเต็มหน้าจั่งซี้นะครับ
อ๋อทอน้ำยางบ่ไหล
ครับผม
ยืนถ่าโดนเนาะ
ครับผม แม่นครับ
อ๋อ
คันหนาวมากสิมันสินอกเลยมันบ่ออกเลยจ้ะคันหนาวแห้งๆ
ก่อนน่ะบ่เอ้ย
จ้ะ
หนาวมากนี่สิบ่มีน้ำยางเลย
บ่มีจ้ะ
สิหดเลย
ครับ
สิหด
แล้ววันที่นี่เขาสีปุ๋ยแล้วเขาเป็นในน้ำยางเป็นยังไงคือเขา
แห้งหนาวแห้งไหล
แห้งหนาวแห้งไหลโดน
จ้ะแห้งออก
อ๋อ
ก็เพิ่มปริมาณน้ำยางอยู่ครับ
เพิ่มแต่ว่าไหลบ่
น้ำยางเพิ่มขึ้นเนาะ
ครับครับเพิ่มอยู่
โดนดอกจ้ะแต่ว่ามันได้หลาย
อื
น้ำยางได้หลายสองชั่วโมงนี่คือ
ม
หยอดได้ครับ
ได้หยอดได้แล้วสองชั่วโมงคือต้นต้นสมบูรณ์คือเต็มโปแล้ว
บ่ต้อง บ่ต้องท่าโดนเหมือนยางทายานะครับ
จ้ะบ่ต้องรอแบบย่อยเล็มย่อยหัวนะย่อยข้าวเดียว
ครับ
อื
ออก
ม
จ้ะต้นบ่ออกก็สามมีดสี่มีดเต็มจังซี่แต่ว่าอย่าง
ตั้งแต่กี้เคยได้เทื่อละจักโลได้แบบไหนตั้งแต่สมัยตะกี้แต่ถ้าบ้านใส่เอา
จ้ะ แปดสิบโลแปดมีด
แปดสิบโลแปดแปดมีด
ร้อยโลสูงสุดร้อยสามสิบ
โอ้ยางยางจักต้นด้วย
สามร้อยกว่าครับ
สามร้อยกว่าต้น
ยางสามร้อยกว่าต้น
ครับ
จ้ะ
สูงสุดร้อยโล
ครับ
จ้ะ
ปีกายได้สูงสุดได้จักโล
สองร้อยแปดสิบครับ
สองร้อยแปดสิบเดี๋ยวนะครับยาง
สี่มีดจากจากแปดมีดหกมีดจังสี่
สี่มีด ตั้งแต่กี้แปดมีด
ร้อยกว่าโลครับ
ร้อยกว่าโลหน่อย
แปดมีดร้อยกว่าโล
ครับ
ๆจ้ะ
บัตรที่นี่สี่มีด
สองร้อยกว่าครับ
สองร้อยแปดสิบ
ครับผม
ขึ้นมาอีกเกินเครื่องอีกเนาะ
ครับผม
บาดแสดงทำพ่อแม่นเพิ่นสั่งเอกสั่งแล้วสั่งอีกแม่
<laughs>
ถ้าพ่อแม่นใส่ชุดเดียวคือบ่หนีเลยนะอ่านี่แหละเนาะที่สาเหตุที่เฮาบ่ถิ่มเนาะ
จ้ะ
ครับผม
ครับอ่ามีหยังต่างขึ้นกว่าเก่าอีก
เปลือกหุ่มเร็วมันจะเป็นเขียวๆอยู่ตรงนั้นนะเปลือกนิ่ม
เปลือกนิ่มครับ
เปลือกนิ่ม
จ้ะ
ครับผม
เปลือกนี่ขึ้นเร็วแม่นบ่
ครับ
ขึ้นเร็วจ้ะสอมไว้
ครับ
เพื่อ
แรงแห้งสีดดู
ก็ว่ายางมันบ่สมบูรณ์ก็ฉีดดู๋นะครับ
จ้ะ ยางบ่สมบูรณ์อยากสีดดูนะจ้ะก็ได้บำรุงแต่ที่แรกจังซี่นะ
ครับ
มาเห็นอาจารย์กันหาที่แรกนี่หั่นคิดจังไดคือจังอยากใส่น้ำเอาไผไผเป็นผู้เบิ่งนี่
แฟนครับ
อ๋อเอ้ยเอ้ยเป็นผู้เบิ่ง
จ้ะ
เพิ่นก็เลยมาเว้าสู่ผมฟัง
ผู้เพิ่นก็ส่วน
ว่าเอ้ย
เว้าสู่ฟัง
ไปชวนเพิ่นที่แรกเพิ่นวางได
โอ้ยเสียคนง่าย
เออ
ไปหาเสียเขาเนี่ยว่าติ
เออแล้วแต่เพิ่นว่า
อ่าอ่ามานี่บ่ไปมาก็เลยแล้วแต่มันบ่ครับ
จ้ะ แล้วแต่เดี๋ยวสิฉีดซอย
เอาบัดเทื่อมันดีเนาะเอาไปเอามาว่าเป็นจังไดไอ้
ก็ดีอยู่ครับ
ดีขึ้นอีหลีเนาะเกือบบ่เชื่อเนาะ
ครับ
จ้ะ
ครับ
ขอแสดงความยินดีนะครับสำหรับกับพี่ทั้งสองท่านด้วยนะครับที่ได้ตัดสินใจเชื่ออาจารย์กันหามานะครับได้ใช้ปุ๋ยน้ำหมดไปสี่ชุดแล้วก็สั่งปุ๋ยเม็ดไปอีกยี่สิบสองลูกนะครับก็ขอแสดงความยินดีที่ท่านคิดถูกท่านมาถูกทางแล้ว
ครับผม
คิดว่าเจ้าของมาถึงทางปะ
ก็ต้องถูกล่ะครับ เลยสั่งปุ๋ยเม็ดเพิ่ม
ถูกต้องนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่อยู่จังหวัดบึงกาฬนะครับบึงกาฬหนองคายอุดรแถวนี้นะครับใครสนใจนะครับก็สามารถโทรหาผมได้นะครับที่เบอร์โทรด้านหลังนี้